บ้านนี้ดีทุกสิ่ง บ้านนี้ดีทุกอย่าง มีทั้งเพื่อนร่วมทาง มีทั้งเพื่อนร่วมใจ บ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้ เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกข์ใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทน เพื่อคนที่รักเรา บ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้า มีคนที่รักเรา มีคนที่เข้าใจ
อุ๊ย วันนี้โชคดีจังเลย ผีเข้าร้าน
อื้อหือผีหน้าตาดีขนาดนี้มีด้วยเหรอ
เจ๊พูดอะไรก็ระวังระวัง ว่าไงนะ
อะไรไม่ขึ้นล่ะ
จ้าเพราะคนหน้าตาดี วันนี้จะสั่งอะไรล่ะคะ
อยากจะมาฉลองอิสรภาพกันหน่อย
เอออีกภาพกันหน่อยนะ อ่า งานงานครับ ฉลองอ่ะ
แม่
ความสำเร็จเนี่ยการเรียนสูตรจบไหมล่ะ
อ๋อ ที่หายหน้าหายตาไปน่ะ ไปเรียนอะไรมาเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ อ่าสูตรของผมสูงมาก
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยพูดทำไมเจ๊เจ๊เจ๊ สูตรเนี้ยมันเป็นความลับบอกใครไม่ได้
อ๋อ แล้ววันนี้จะกินอะไรกันล่ะจ๊ะ
เหมือนเดิม
อ๋อ รอสักครู่ เดี๋ยวจัดให้
พูดอย่างนี้เอออย่างนี้พูดสูตรอย่างนี้ ก็กินกันประจำหน่อยอะเนี่ย
นู่น
ไหนไหน
นู่นแบบโทษโทษ
เราไม่เคยไว้วัน รีบไปใช้งาน ตั้งวงสังสรรค์ เราก็ช่วย
เฮ้ย แล้วว่าแม่ค้ามีเอาลงไหมเนี่ย
สร้างบ้าน ของเด็กสร้างบ้าน
ได้แล้วจ้า
เจ๊ เจ๊
จ้า มีอะไรเหรอจ๊ะ
มาดูสิ
มาดูดิครับ
อะไรเหรอจ๊ะ
มันกินไม่ได้อะ
เป็นไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ขอสอน
ช้อน
สอนซ่อมอ่ะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเจ๊เอามาให้นะคะ
เรื่องหมาเนี่ย
อาจารย์มาแล้วจ้า
เอ้ย
เจ๊อยู่นานๆหน่อยก็ได้
อะไรเหรอคะ
โอ้ยเหี้ย โอ้โหเจ้าบ่าวคุณลุนช่อง
ไปไป
ท้องพ่อท้องแม่มันเจอเลยฮะ อืม โอ้โหใช้ได้เว้ยดีก็โอ้ยเฮ้ย โอ้โหดีก็กิน
อะไรไหม
ดีก็กินโคนมาละ
กูไปเล่นไง
ดังๆให้เกรงใจเขา เย้
จ้าอะไรอีกจ้า อะไรอีกคะ
เท่าไหร่
อ๋อสองร้อยจ้า
เหมือนเดิม
ติดไปก่อน
โอ้ไม่ได้อย่าติดเจ๊เลยมันเสียเค้กจ้าเพิ่งเปิดร้านใหม่
ผมเค้กยังไม่หาย
เดี๋ยว โอนไว้ไม่ต้อง
ทำไม
โอนได้ปะโอนผ่านโทรศัพท์ได้ปะ
โทรศัพท์
สแกนเหรอจ้าได้ได้ค่ะได้ได้โอเคโอเคจ้าโอเคโอเคจ้ามาจ้า
ไอ้ผีมันเก่ง
อุ้ย รุ่นนี้สแกนได้เหรอจ้า
ได้ครับ
โทรศัพท์รุ่นนี้โทรออกได้กระบุญแล้ว
อืมรอเล่นรอเล่น
เฮ้ย
โอ้
โห
อืม
ขอบใจมากนะ
น้ำลายแตกได้ไหมไอ้เหนียวเหลือเกิน
แหมกูคิดว่าหน้าตามึงแย่นะ โทรศัพท์มึงยิ่งแย่กว่านี้นะ
ไปเถอะ
จะรีบไปไหนล่ะ
ไปเนี่ยเสร็จเจ็ดแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เอ
อไปดิ
ไปดิ
โอ้ไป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 โอ้โห
เฮ้ยเรา
กูกินก็ โอ้โหอิ่มแน่นเลย
อ่า ก็เป็น ที่เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลัง
ค่ะพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ทำรายงานแล้วก็ส่งให้มอบให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะส่งมอบได้เลยค่ะ
อ่าส่งมอบได้เลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
โอเคช่วยดูแลด้วยนะ
ได้ได้ค่ะ
เออ
เพื่อนแล้วพวกพัสดุพวกนี้ทำไงดีอะ
อะไรนะ
พัสดุทำไงดี
ไอของพวกเนี้ย
เออ
โถ ก็ไปขายแลกเหล้าสิวะ
อะไรเอาเรื่องพูดอะไรของมึง
ทำไม
ไหนบอกมึงเลิกเหล้าแล้วไง
เออกูพูดผิดขายแลกเบียร์ว่ะ
เออน่าสนเออน่าสน
ไม่ขายอะไรทั้งนั้นแหละพี่จะขายได้ยังไงเดี๋ยวบอสก็ว่าเอา ของทั้งหมดเนี่ยกับสระบุรีหมดเลยพี่จะสร้างบ้านกันไม่ใช่หรอ
ก็รู้ว่าจะสร้างบ้านแต่ว่ามันกระเน็บกระเน็บหน่อยไม่ได้ไง
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวบอสก็ว่าเอา
ไม่เอาหน่อยเดียวค่าเบียร์
เอาแค่ไหน
เอาแค่นี้
ไหนนะ
นี่
โอ้ยเฮียไม่เห็นเฮียเลยเลย
เออค่าเบียร์หน่อยนึง
เดี๋ยวบอสว่าเดี๋ยวบอสว่าไม่ได้
เออจบ
เลยจบเลย
ข่าวเรียบร้อยเลยอะไรพรุ่งนี้เคลียร์งานให้เรียบร้อยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเคลียร์งานให้ ให้ลูกค้าเขาเรียบร้อยเพราะว่าไม่จะได้ไม่ต้องติดขัดอะไร
อ่า
นะฮะ
ค่ะโอเค
อ้าวเสียว่าไง เอานี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใครใครรับผิดชอบงานตรงเนี้ย
อะไรนะ
ใครรับผิดชอบงานตรงนี้หลังเนี้ย
งานอะไร
อลิสใครดูแล
พี่ลำไยดูแล
พรุ่งนี้เราจะมอบบ้านให้กับลูกค้าที่ถูกต้อง
ผมมาดูแลแต่ให้นี่ดูแลแทนเข้าใจ
แฟมไปไหน
อ๋อติดโควิด
แฟมติดโควิด
ใช่
แล้วใครเข้ามาดูแลแทนเจ้าแฟมมันที่นี่
อ่ามันมีคนงานอยู่ที่สระบุรีที่ดูแลอยู่แต่ตอนนี้กลับสระบุรีมีอะไรเปล่า
อ่ะมาตามตามมาดูกัน
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ตามไปด้วยไหมเนี่ย
ไอ้นี่ก็
มาทั้งหมดเลย
เว้ย
อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
น่าจะตันข้างบนเหรอครับน้ำไม่ขึ้น
สาเหตุเพราะอะไรล่ะ
น่าจะเป็นพวกขี้ปูนแหละครับ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำอีกตัวหนึ่ง
อ๋อไล่เหรอ
ไล่ลงมาอยู่
ไล่ระบบอ๋อ
ไม่เป็นไรเราจะไปรอคนทำไม่ได้แล้วลำไย
ก็ใช่ไง
อลิสอันนี้มันเล็กๆน้อยๆก็จริงไงเราจะมอบบ้านแล้วอะ ยังไงฝากด้วยแล้วกันลำไย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะพยายามดูแลแล้วก็ทำให้ไวที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
ถูกต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหาย
อ่ะดีมากขอให้เคสเนี้ยเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ครับ
อ่ะ
ไปแยกย้ายกันทำงานก่อน
เบียร์ด้วย
ครับผม
ไป
ไปไปมาเร็วไป
เราไม่เคยไว้วัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จำได้แล้ว
ไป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 
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มันมากับความเมา
มาร้องเพลง
เฮ้ย พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยแดดเปรี้ยงขนาดเนี้ยแล้วงานน่ะพรุ่งนี้จะมอบบ้านให้ลูกค้าทันไหม
โอ้ยเฮีย
มัวมาเต้นอะไรกันอยู่เนี่ย
โมโหที่หน้าดำเลยจ้ะ
หน้าดำอยู่แล้ว
จำได้ไหมไอ้คนที่เคยไปขโมยของที่ก่อสร้างสมัยก่อนตอนนั้นอ่ะ
อ้าวตำรวจจับไปแล้วนี่
ตำรวจมันมาอีกแล้ว
อ้าว
เออไอ้ที่มันมาหลอกมาหลอนกูอีกแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ่ะไปดูดิไปดูดิ
ไปดูดิไปดูไปดู มันหน้าเหมือนกูเลย
หน้าเหมือนมึงอีกแล้วเหรอมีอีกเหรอ
เออพี่มึงเคยติดคุกไง มึงไม่จำคนไม่ได้วะ เห็นไหมเห็นไหมไอ้ตัวนี้เลย ไอ้ตัวนี้เลยที่กินไก่ในร้านเมื่อวานนี่กูจำได้
คู่แฝดเหรอ
อ่ะ
คู่แฝดมึงเหรอ
เอากูก็กินด้วยอะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
เอ้ามันเป็นยังมาไปมายังไงเนี่ย
มึงใครกูต้องคุยกับมันเนี่ยมึงเป็นเจ้าของบ้านเออ
เดี๋ยวพวกมึงเป็นใคร
เออ
มาจากไหนกันเนี่ย
ออกจากคุกมา
ครับ
ฮะ
ออกจากคุกมา
ขอโทษครับ
อ๋อไอ้สองคนนี้
มาไหนไป
ไปไหนมา
ไปไหนมาเออพูดถูก
หน่อย
ซะหน่อย
ไม่ไอ้สองคนเนี่ยที่ขโมยของในไซต์งานเราใช่ไหม
แต่ใช่ไง
โอ้
นี่จำได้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 
มาขโมยอีกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ต่อไปมันจะเป็นผมไม่รักแล้วครับ
ทำไมต้องทำตาโตอย่างนี้ด้วย
แล้วมาทำอะไรกัน
อ่า จะมาสโมกการได้สมัครงานครับ
สมัครงาน
จะมาสมัครงาน
ครับ
มาสมัครงานครับไอ้จะมาสมัครงานที่นี่นะ
อ่า
ไม่ต้องเอาแบบเดิมไว้นะ
แบบไหนอ่ะ
ขโมยขโมยไม่ได้นะ
ลำไยจะรับเหรอ
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรังเกียจกันด้วย
อ่า
เขาไม่ใช่ขี้เลย
อะไรนะ
มันไม่ใช่ขี้
ภาพภาพดิภาพ
เออ
เนี่ยไอ้เหี้ยกูเหมือนตรงไหน
เหมือนตรงไหน
ทุกตรงเลยมึง
ตรงเลย
เอาไง
อ๋อนี่
ต้องถามบอสก็นู่น
อ่าบอส
หนึ่งรับเปล่า
เอางี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ไปคุยกับอลิสแล้วกัน
อลิส
เนาะฝากเดี๋ยวบอกอลิสดูแล
มีอะไรก็คุยกับเมียพี่ครับครับ
ฮะ
ว่าอะไรนะ
อ่ะ
มึงจะห้ากันทำไม
อลิสอลิสมามาทางนี้หน่อยเร็ว
สวัสดีครับแม่นี่อันใดอยู่นี่อยู่นี่
เออ
โอ้ยโอ้ยแล้วนี่ใคร
อลิสสองคนเนี้ยจะมาสมัครงาน
ค่ะบอส
เดี๋ยวให้เราดูแลด้วย
เออฝากอลิสดูแลด้วยนะแล้วสองคนเนี้ยที่ขโมยของเราไซต์ที่แล้วไงไซต์
สวัสดีครับ
นครนายก
สวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรให้น้องก็ดูแลเรื่องที่อยู่ที่กินนะแต่มีข้อแม้มึงอย่าไปสิงน้องกันนะ
คนนั้นไม่ใช่ผี
ฝาแฝดพี่ลำไยหรือ
อะไรนะ
ฝาแฝดเหรอคะ
เออช่างมันเถอะคนเราบางครั้งนะก็ต้องให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาส
ค่ะ
ดีกว่าให้โอกาสคนที่ฉวยโอกาสมันก็ยังดีกว่า
ค่ะ
ใช่ก็มีอะไรก็ให้น้องดูแล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปดูแลน้องเขานะ
ต้องดูก่อนละกันพรุ่งนี้ก็ลองทดลองงานดูก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดนิสัยเหมือนเดิมก็บอกพี่ได้เลย
ได้ค่ะ
เพื่อนพี่เป็นสารวัตรเขาจัดการเอง
เป็นสารวัตร
สารวัตรเนี่ย
ใช่ใหญ่ที่ผ่านบริเวณวัด
ดีรับพวกนี้สองคนมาทำงาน
ใช่
แต่ได้แบ่งเบาภาระพวกเราสองคน
ใช่ไงเราไม่เหนื่อยไง
พวกพี่สองคนเหนื่อยเนาะ
ครับ
เหนื่อยใจคนจ้างอ่ะ
เนี่ย
อ้าวไอเด็กคนนี้วอนซะแล้วไอเด็กคนตีนเดี๋ยวก็เตะตะตุ่มแตกนี่
เด็กเด็ก
เด็กเด็กเด็ก
ลูกหลานคิดอะไรมากไปทำงานไปไปไปเออแยกย้าย แน่น้องจ๋าลิศ
ค่ะ
นั่งอยู่คนเดียวเลยจ้า
อ้าวแล้วพี่เห็นนั่งกี่คนล่ะคะ
น่ากินดีอ่ะ
กินเลยพี่ลำไย
เออนะ
กำลังหาคนจ่ายอยู่พอดีเลยเนี่ย
หาคนจ่าย
ใช่
แต่เดี๋ยวพี่ไปนั่งนู้นก็ได้นั่งกันแหละ
โหยพี่ลำไยพูดเล่นเดี๋ยวบอสเข้ามาจ่ายค่ะกินเลยพี่
กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยค่ะอ่าพี่หวานคะเดี๋ยวขอข้าวเหนียวเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
อ่ามามา
กินไม่ชวนแม็กเลย
โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
กินไม่ชวนเลยนะกินเลย
มาเนี่ย
เป็นเด็กเป็นเล็กไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ
เออไอ้นี่
กิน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 
เอาหาที่นั่งกันเองเลยค่ะ
นั่งกันนั่ง
นั่งเลยค่ะค่ะตามสบายเลยค่ะ
เฮ้ยเราไปสั่งใหม่ด้วย
มึงก็สบายเกิน
กินตรงนู้น
หา
ทำมาทำมา
หาเก้าอี้มา
กินจูจีกันสองคนแล้วกัน
แม่งมึงก็อย่างเงี้ยนิสัยเก่าไม่ทิ้งมึงอ่ะ
อ่ะ
เออ
อร่อยพี่ลอง
อืม
อ่ะ
เฮ้ยเสร็จกันหรือยังอ่ะ
มาเพื่อน
โอ้
ไม่ใช่ไปจีบจีบแม่ค้าเปล่า
เออแม่ค้าสวยด้วย
นะใช่ไหม
อ่ะกินข้าวกันอยู่เหรอ
อ้าวบอสมาค่ะ
ว่าจะมาคุยเรื่องงานด้วยซะหน่อยอ่ะไม่เป็นไรกินข้าวก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานกันหน่อยเนาะ
ได้ได้
วันนี้รู้สึกจะหนักหน่อยคุยเสร็จจะได้กินข้าวกัน
โอเคค่ะ
งานวันนี้ปัญหาวันนี้เนาะ
ค่ะ
มันแก้ไม่ตกด้วย ยังไง ครั้งหน้าอย่าให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกปัญหาแบบนี้เนาะ
ครับผม
มันเป็นปัญหาเล็กน้อยอะจริงอะ
ผมรู้แล้วเนี่ยผมจะแก้ไขแล้วผมจะพยายามทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาบางครั้งมันก็อาจจะมีผิดพลาด
นะขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะลำไยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคไปกินข้าวกัน
ไอ้กินงานเสร็จยังกินงานเสร็จยัง
เฮ้ยรู้แล้วแหมมึงนี่ก็เสนอเอา
ไอ้นี่
ไป
ไปไปไปกินข้าว
ไป
อ้าวพี่ลำไยไม่มากินด้วยกันอ่ะ
อะไรนะ
นี่มามากินด้วยกัน
พี่ไม่อยากกินอย่างเงี้ยพี่อยากกินอย่างอื่น
งั้นลากไปกินในน้ำเลยค่ะ
ซื้อหรือยังจ่ายเงินหรือยังมากินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็รอเสียใจ
เอาเหรอ
นี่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 
นี่ไม่ได้เลย เออ
บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไซใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่นอาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน